รอยพระพุทธบาท คือรอยประทับของพระพุทธเจ้าบนพื้นหินหรือวัตถุอื่น ถือเป็นปูชนียวัตถุแทนพระองค์ที่สำคัญ มีความเชื่อว่ามีอยู่ห้าแห่งหลักตามคติลังกา เช่น เขาสุวรรณมาลิก เขาสุมนากูฏ เขาสุวรรณบรรพต เมืองโยนก ริมน้ำนัมมทา โดยในไทยมีชื่อเสียง เช่น ที่วัดพระพุทธบาทสระบุรี เชื่อว่าเป็นของจริงที่ค้นพบสมัยอยุธยา และพระพุทธบาทสี่รอยที่สุโขทัย เป็นรอยจำลองของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจให้พุทธศาสนิกชนสักการะบูชา ความเชื่อและที่มา สัญลักษณ์แทนพระองค์ ในยุคแรก พุทธศาสนิกชนบูชารอยพระพุทธบาทแทนพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูป คติลังกา เชื่อว่ามีรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าประทับไว้จริงห้าแห่ง ในไทย มีทั้งรอยที่เชื่อว่าเป็นของจริง เช่น สระบุรี และรอยจำลองที่สร้างตามแบบลังกา เช่น สุโขทัย รอยพระพุทธบาทสำคัญในไทย วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สระบุรี รอยพระพุทธบาทบนเขาสุวรรณบรรพต เขาสัจจพันธคีรี ค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรม พระพุทธบาทสี่รอยที่สุโขทัย เป็นรอยจำลองของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ วัดพระพุทธบาทสี่รอยที่เชียงใหม่ เป็นรอยพระพุทธบาทอีกแห่งที่สำคัญ เขาคิชกูฏจันทบุรี มีการค้นพบรอยพระพุทธบาทเช่นกัน ทำไมจึงมีรอยพระพุทธบาทมากมาย อุเทสิกะเจดีย์เป็นวัตถุที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าและคำสอน การเผยแพร่คติ คติการบูชารอยพระพุทธบาท รับมาจากลังกา แล้วถูกนำมาสร้างและค้นพบในดินแดนต่างๆ